รายชื่อทุกคนที่สมัครสมาชิกช่องครับ ขอบคุณมากๆที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการทำคลิปและการไลฟ์สดเด้อ
คิดจะเติมเกมวันพั้นแมนให้เติมที่เว็บไซต์ขั้นเทพจัดไปดีแบบบั้มบั้มคือลือคิดจะเติมเงินเติมขั้นเทพรู้เรื่องวันที่สี่สิบในเกม One Punch Man The Strongest ต้องทำอะไรบ้างดูได้จากคลิปนี้เลยครับตอนแรกเนี่ยวันนี้พี่กะจะไม่ได้อัพคลิปนะเพราะว่าเพิ่งไปทำงานกลับมาดึกดื่นนะครับตอนที่อัดคลิปตอนนี้เนี่ยสามทุ่มสี่สิบของวันที่เก้ากรกฎาคมไม่รู้ว่าจะได้อัพกี่โมงเที่ยงคืนหรือเปล่าก็ฝากดูด้วยแล้วกันนะแต่ไม่อยากขาดช่วงนึกออกป่ะเราทำคลิปตั้งแต่สายวันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามาจนถึงวันที่สามสิบเก้าแล้วจะให้มันขาดไปวันที่สี่สิบก็มันจะนี่อะไรอยู่ก็เลยมาฝืนใจอัดคลิปซะหน่อยนะครับก็มาอัปเดตกันวันนี้มีกิจกรรมที่จะทำให้พลังเราพุ่งพรวดแบบกระจุยกระจายกันด้วยเพราะว่ามีกิจกรรมเพิ่ม rate up ของไอ้นี่ครับกลยุทธ์เข้ามานะครับซึ่งก็จะสามารถเพิ่ม rate ของสี่อย่างนี้เป็นเลือดเย็นก็คือการไล่โจมตีสนับสนุนแน่วแน่และก็การสูญเสียนะครับเรามีดองไว้ห้าสิบเก้าอัน บอกเลยว่าเฉิดฉายจริงๆงานนี้พลังพุ่งพรวดแน่นอนสำหรับในวันนี้นะครับเราอยู่ในอันดับที่สิบสองของซาบาพลังเราอยู่ที่ ห้าล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบสอง นะครับอันดับเนี่ยตกลงมาหนึ่งอันดับนะแต่ก็นั่นแหละเพราะว่าเรายังดันไม่สุดนะครับเอาจริงพี่เพิ่งเริ่มทำ quest ไปเมื่อตอนเย็นนี่เองนะครับประมาณสองทุ่มที่นั่งทำ quest นะทำให้เนี่ยพลังเราไม่อัพว่ะ เพราะว่าช็อกโกแลตอ่ะพี่ตันตั้งแต่ช่วงเช้าอ่ะพี่เข้ามาตอนหกโมงเช้าแล้วก็ไม่ได้เข้าอีกเลยนะครับเลยไม่แปดสิบเอ็ดนะพรุ่งนี้เนี่ยคงแปดสิบเอ็ดกับอีกประมาณเกือบเกือบครึ่งหลอดก็ค่อยๆไปกันแล้วกันเนาะเป้าหมายของเราต่อไปเลเวลที่ต้องการคือเลเวลเก้าสิบหน่อยๆนะครับเพื่อต้องการทำของแดงเพราะฉะนั้นเนี่ยเลเวลก็เก็บเรื่อยๆไม่ได้เน้นอะไรนะครับในส่วนของหมุนกองล้อ ดูไม่หมดเอาเพชรอีกเช่นเคยนะเอาเพชรรัวๆเจ็ดอันไปเลยนะเพราะว่าเพชรสำคัญที่สุดในการลงดันต่างๆเลยอีกอันหนึ่งไม่ต้องดูโฆษณาเพราะว่าเติมแพ็ค วี ไอ พี มาสำหรับช็อกโกแลตวันนี้เรากดถึงแค่เก้าสิบสองครั้งนะครับกระป๋องม่วงกดสี่ครั้งกระป๋องม่วงเนี่ยกดเยอะหน่อยเพราะว่าเราจะเคลียร์ของนะครับในกิจกรรมของไซตามะวันว่างๆของไซตามะเนี่ยก็เอามาลงดันเอาไอ้พวกตั๋ว มาแลกของใน market ซึ่งของที่พี่แลกเนี่ยตอนนี้กำลังแลกอันนี้อยู่วัสดุที่ใช้ทำของแดงก็เดี๋ยวพวกนี้จะแลกนี่อีกอันหนึ่งแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันเหลือหรือว่าเป็นไปได้เนี่ยเราอาจจะเอาฐานครับสองร้อยแปดสิบ ไม่น่าทันเอาจริงนะมันกิจกรรมเหลือพรุ่งนี้อีกแค่วันเดียวนะไม่น่าทันก็ทำให้ได้มากที่สุดในการเพื่อไม่ทันฐานสองร้อยแปดสิบเนี่ยพี่ก็จะเอาตั๋วรีนะซึ่งเรามีดองไว้ห้าอันยังไม่ได้รีใครเลยแต่อนาคตเมื่อเรามีตัว UR เยอะๆมันต้องได้รีอย่างแน่นอนนะครับกิจกรรมอีกวันเดียวใครยังไม่ได้แลกของอะไรอย่าลืมไปแลกกันด้วยนะส่วนวันนี้ เราลงเขตศึกไร้ที่สิ้นสุดครับตอนนี้อยู่อันดับที่สี่สิบสองก็เล่นยากอยู่ก็ยังคงมีตัวบั๊กเดี๋ยวไปดูตารางอันดับสิว่าใครเป็นที่หนึ่งสายเราโจ้รักในหลวงนะเออชื่อดีเป็นสง่ามากแล้วก็อาลีวันใหม่เอาจึงเอาเรื่อง วันใหม่อยู่ที่สามนะครับเป็นหน้าเป็นตาของเซิร์ฟเวอร์หกร้อยสี่สิบหกนะฮะเห็นมีคนคอมเมนต์ด้วยบอกว่าอาลีเนี่ยอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เดียวกับเขานะเออคนคอมเมนต์ในคลิปก่อนหน้านี้พี่ไล่อ่านมาบ้างนะครับแล้วก็มันม่วนอินเดียก็ขึ้นมาเหมือนกันส่วนพี่อันดับสี่สิบสองเดี๋ยวแกอยู่โหมดเดียวกันหมดเลยเหรอ ลุงงี้พี่ไปโหมดอื่นดีกว่านะยังยังมีโอกาสได้เข้ารอบหน่อยนะครับเออคราวหลังอะหัวกันก่อนนะกิวในหกสี่หกกิวธนาธรเราจะได้ไม่ลงล็อกที่มันเหมือนกันนะครับมาอย่าคิดว่าพี่พอใจนะที่เราอยู่ในอันดับที่สิบสองแล้วก็พลังรบอยู่ที่ห้าล้านเก้ามันต้องหกล้านเลยไหมล่ะน้องวันนี้มาทำพลังที่แท้จริงกันครับด้วยการที่เราจะเปิดกลยุทธ์ครับกลยุทธ์ที่มาเพิ่ม rate มาดูก่อนสี่อันนี้ทำอะไรบ้างเลือดเย็นสนับสนุนแน่วแน่แล้วก็สูญเสียไปดูกันในเล่มสมุดกันดูตรงไหนดีวะดูอัลบั้มนี่เอ่อ อันไหนวะสูญเสีย สูญเสียนี่มันคืออัตราสะท้อน damage เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดว่าเป็นสีทองเพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะแน่วแน่อ่ะเป็นโล่นะอัตราโล่คุ้มกันตัวละครเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีโล่ที่หนาขึ้นกับโล่ แปดเปอร์เซ็นต์ อีกอันนึงเป็นอะไรเนี่ยนี่นี่สนับสนุนนะครับสนับสนุนตัวละครเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปิดใช้งานในแท็บจะเกิดผลนะมันช่วยอะไรวะไอ้สนับสนุน ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คืออะไรเนี่ย เออพี่ลืมไปแล้วเนี่ยดูดิไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมนานนะใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะแล้วก็อีกอันที่มันเพิ่ม rate มาก็คืออันนี้ครับเลือดเย็น ก็ตัวละครใดๆเคลื่อนไหวนะครับจะออก ulti ด้วยพลังโจมตี สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเอฟเฟกต์เนี้ยก็จะเกิดเอ่อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จิตลบลบหนึ่งร้อย เกิดรอบละหนึ่งครั้งก็คือไล่โจมตีนั่นเองนะครับพี่ยังขาดการ์ดอยู่สองอันก็คืออันสองกับอันสามนะเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้ไหมกับการเพิ่ม rate เราหวังเป็นเป้าหมายหลักเลยมาสุ่มฟรีไปก่อนหนึ่งอัน ปั๊มออกมาได้โอ้โหได้เศษร้อย ถือว่าคุ้มเอาไว้ใช้แลกของนะเศษเนี้ยเออไว้แลกกรอบเทพเปิดสิบอันขอให้ได้ออกของดีๆหน่อยมาแล้วสีม่วงอันหนึ่งเออสวย ยังไม่ได้ด้วยแล้วก็ได้การ์ดอัพสีทองมาซึ่งสีทองเราก็ไม่ค่อยมีอะไรเลย ไก่แจ้จัดขออีกสีม่วงมาอีกไหมสีทองมาสวยเป็นสีทองถาสายเทคนิคด้วยนะครับ เออเนี่ยจะจะได้ของที่มันมันเพิ่ม rate drop เยอะ เปิดรัวๆสีม่วงมาอีกอันนึงเป็นสายอาวุธซึ่งเราไม่มีตัวใช้ เปิดรัวๆครับอันนี้ดองไว้ตั้งแต่วันแรกๆนะแล้วก็ใช้เพชรบางส่วนเนี่ยซื้อเพิ่มด้วยมันมีขายใน market นะครับอ่าของทองได้มาเพิ่มอีกอันหนึ่งเปิดเอกมีเยอะตั๋วฉันดองไว้เยอะอือหือยังไม่พอแค่นี้ตั๋วเรามีเก้าไปซื้อเพิ่มสิ ซื้อเพิ่มที่ store สักอันหนึ่งปั๊มเพชรเหลือเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ากดเกินไปนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีตั๋วดำมาวันที่สิบสี่นะครับให้ดองเก็บไว้ด้วยนะเพื่อนตั๋วดำนะครับเปิดพอเอาพอแบบได้ลุ้นได้สนุกออกมาสีทองโอเคเป็นฮีโร่ด้วยแบบนี้พลังขึ้นแน่นอนเพราะฮีโร่เนี่ยเราขาดเราขาดสีม่วงอันนึงแต่นี่ได้ทองอ่ะถือว่าเป็นเป็นดีกว่าเดิมนะครับอ่ะ พอเสร็จแล้วให้เรามานี่ก่อนมาที่กิจกรรมครับมันจะมีการปลดล็อกกิจกรรมด้วย อันไหนวะตีหนูไม่ใช่อัญเชิญจำกัดเวลาไม่ใช่ อืมร้านค้าลึกลับรางวัลอัญเชิญตัวแดงเป้าหมาย supply อ่ะโอเคอันนี้ครับเราเปิดการ์ดกลยุทธ์ไปได้หกสิบอันใช่ไหมก็ปลดล็อกของเราจะได้นี่ครับการ์ดสีม่วงมาอันหนึ่งที่เราลุ้นอันนี้เราไปเปิดกันว่าจะได้อะไรนะมีสีฟ้าอยู่หลายอันเหมือนกันแต่สีฟ้าเป็นทางผ่านอืมเราไม่ต้องการ status สีฟ้าแล้วแต่อาจจะไป up ดาวอะไรพวกนี้นะอุ้ยได้ได้แบบไล่โจมตีทั้งนั้นเลยได้อะไรอีกปั๊มโอ้โหได้แบบได้แบบครบองค์เลยมั้งเนี่ย นะสนับสนุนมันคืออะไรวะพลังสนับสนุนเนี่ย buff สนับสนุนตัวละครนะอย่างไอ้พวกสนามพลังไฟไหม้อะไรพวกนี้เหรอ สีม่วงได้อะไรสีม่วงได้มาเป็นพลังโอเค โอพลังครับสนับสนุนตัวละครมาอย่างเงี้ย rate มันตรงอยู่นะ ที่มันเพิ่ม rate ไว้นะครับอ่ะทีนี้เรามาประกอบร่างกันดูซิว่าเราจะขึ้นหกล้านได้ไหมมาดูซิว่าขาดอะไรบ้างไปปลดล็อกหน้าอัลบั้มนี้ก่อนรับรางวัลยังไม่ได้กดรับทั้งหมดโอเคโอ้โหเด้งมา สองพันสามร้อย เด้งเยอะมากเนี่ยพลังตรงเนี้ยถ้าได้ สองพันห้าร้อย เราจะได้กรอบเพิ่มอีกอันหนึ่งน่าจะได้สบายๆ อ่ะ สองพันห้าร้อย เรียบร้อยได้รับกรอบครับเป้าหมายตอบประกอบทองเนี่ยนะได้ status เยอะอยู่พุ่งเป็นหมื่นแน่นอนนะครับอีกอันหนึ่งถ้าเกิดเราเก็บถึง สี่พัน แต้มเราจะได้กรอบทองอีกอันหนึ่งดูซิว่าจะพอไหมเมื่อกี้เราได้การ์ดใหม่ๆเยอะอยู่นะโอ้โหนี่ เด้งมา สองพันหกร้อย มันก็ไม่เด้งเยอะวะเด้งน้อยมีแค่นี้เหรอ เด้งแค่นี้ได้มา สองพันหกร้อย ครับ มีอะไรอีกไหมอ่ะจำกัดเวลาเหลืออีกสามวันนะในการอัญเชิญนี้ก็เหลือกดเรื่อยๆทุกวันแล้วกันนะครับอ่าเรามีอันนี้ครับเรามีเศษไว้สำหรับแลกของเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้า อันถือว่าเยอะมากเอามาแลกอะไรมาแลกกรอบ แต่ก่อนจะแลกกรอบนี้ขอ refresh หน่อยเผื่อมีกรอบทอง มีไหมอ่ะ ไม่มีกรอบทองนะก็กดซื้อไปเลยแล้วกันเออเอากรอบธรรมดามาใช้ก่อนก็ได้แล้วไป up กันครับอันนี้หมวดฮีโร่ใช่ไหมอุ้ยฮีโร่มันซ้ำมาก ฮีโร่หนึ่งมันมีไปแล้วสองอันเนี่ย มันเขี้ยวอ่ะออกอันอื่นไม่ได้เหรอแทนที่ไปก่อนได้ status เพิ่มมา หกพัน ก็ยังดี และอันอื่นมีฮีโร่ไหมตอนนี้การ์ดฮีโร่ของม่วงอีกอันนึงมีไหม ของม่วงอีกอันนึงไม่มีว่ะฮีโร่ไม่มีม่วง จบละได้แค่นี้เหมือนเดิมไม่ได้บวก status เพิ่มกว่านี้ฝั่งปีศาจมีไหมครับฝั่งปีศาจ ฝั่งปีศาจมีอันนี้ เอ่อแทนที่บอมเข้ามา แล้วก็ฝั่งปีศาจมีอีกไหมไม่มีอีกแล้ว เหลือจะเชื่อตอนนี้ปีศาจหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าขาดอีกอันหนึ่ง โอ้โห อันนี้ อันนี้ก็ปีศาจเนี่ยว่ะ เออ ปลดล็อกไปคร่าวๆก่อนแล้วกัน เด้งขึ้นมาแปดหมื่น เยอะไหมครับ ถ้าเกิดว่าได้ม่วงอีกอันหนึ่งที่มันเป็นปีศาจอะ พลังมันดีดกว่านี้นะ เราสามารถหาได้ในนี้นะ ไอ้ที่มันแลกของอะเนี่ย ถ้ามันมีปีศาจไม่มีว่ะ อืม มีสายเทคนิคกับสาย สายนี้สาย เอ่อ อาวุธ กด refresh อีกรอบไหม เผื่อได้ดี มีไหมปีศาจ อุ้ย ปีศาจมาแล้ว ปีศาจ ไอ วี ปีศาจขั้นสี่เหรอ เดี๋ยวลองดูก่อน ขั้นสี่ ขั้นสี่ ปีศาจก็มีครบแล้ว เราต้องการปีศาจที่ ขั้นสามกับอันหนึ่งนะครับ ก็เลยซื้อไม่ได้ กด refresh ไป ยัง refresh ฟรีอยู่ใช่ไหม ปีศาจขั้นหนึ่ง ร้อยห้าสิบ ไม่พอซื้อ กูจะหลุด ขอเป็นสีม่วงพอได้ไหม โอ้โห เอาสีนี้มาทำไมเนี่ย ไม่พอซื้ออะ ซื้อกรอบไปก่อนแล้วกัน เอาเป็นว่าไม่ได้ว่ะ ประกอบปีศาจไม่ได้เพื่อเพิ่ม status ขาดสีม่วงแค่อันเดียวอ่ะ มันหาไม่ได้อ่ะ สีทองก็ราคาแพงไปไม่พอซื้อนะครับ เออ มาดูอาวุธก่อน อาวุธมีอะไรบ้างของใหม่ๆ สายอาวุธ โอเค มีโล่แทนที่ไป มีโล่ มีอะไรอีก สายอาวุธ อ่า ปั๊มพลังไม่เพิ่มอยู่แล้วครับ เพราะว่าเราไม่มีสายอาวุธอยู่ในทีม พลังมันก็เลยไม่เด้ง สายต่อสู้ล่ะ สายหมัดล่ะ สายหมัดไม่มีสี มันมีครบหมดแล้วอ่ะ อืม สายหมัดไม่ได้ครับ ครบหมดแล้ว ต่อไปสายเทคนิค สายเทคนิคก็ม่วงหมดแล้ว ถ้าใส่ก็จะเพิ่ม status พวกนี้แหละ เนี่ย เพิ่มมาสองพันนะ เพิ่มไม่เยอะว่ะ จะหกล้านไหมเนี่ย อีกหน่อย ลุ้นกับสายพลังแล้วกัน สายพลังมีอะไรบ้าง สีม่วง สายพลังอะไรเนี่ย มึง เฮ้ย มันไม่ได้สิ่งที่เราขาดเลยเหรอ มีแต่ออกซ้ำๆอย่างนี้เหรอ ใส่อะไรเพิ่มไม่ได้เลยครับ มันได้แต่ของซ้ำๆอ่ะ โอ้ เดี๋ยวใส่กรอบแล้วกัน ใส่กรอบให้พลังมันเด้งมา กรอบเราว่างอยู่สองอันแทนที่ปั๊มเด้งขึ้นมาหมื่นห้า แล้วก็กรอบนี่อีก เด้งขึ้นมาหมื่นห้ากรอบทองจะเด้งเยอะหน่อยครับ เด้งมาสองหมื่นพลังหกล้านเรียบร้อย เหลือจะเชื่อตั๋วห้าสิบอัน ได้แค่นี้จริงดิ แทบไม่ได้อะไรเพิ่มเติมเลยฮะ ของเกลือจัดนะฮะ แต่ว่าเราสามารถเอาการอัพดาวอะไรไปอัพขั้นให้มันสูงกว่านี้ได้ อุ้ย ได้ ได้สีม่วงเพิ่มอีกอันหนึ่ง เผื่อได้รุ้นขอเป็นปีศาจแล้วกัน ออกมาเป็นลาย ออกมาเป็นหมัด หมัดขั้นสาม ไปดูก่อนดิ หมัดขั้นสาม โอ้โห มันของม่วงอยู่แล้วเป็นขั้นต่ำอ่ะ ไม่ได้อะไรครับ ได้แค่นี้ ดวงมันทำมาแค่นี้ เกลือต่อไป กูจะรั่ว ไปละ วันนี้ขออนุญาตไม่อ่านเม้นต์นะ นะครับ แต่เออความจริงอ่านเม้นต์แต่ไม่ได้อ่านออกอากาศเข้าใจไหม เพราะงั้นเนี่ยใครอยากให้อ่านออกคลิปต่อไปคอมเมนต์ในคลิปนี้หน่อยนะครับ เพราะมันดึกแล้วเดี๋ยวอัพคลิปไม่ทัน รู้เรื่อง